สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว roof tent แบรนด์ Forester ครับ by หัวยอน ตัวนี้ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกางกันได้เลยครับ ในตัวจะมีซิปของมัน หมุนออกได้เลย นี่มีที่กันไว้นะ เอาถอดออกได้เลย พยายามอย่าให้ซิปโดน หยาบแค่นี้ เราก็เชือกตัวนี้ลง บางคนจะใช้เชือกตัวนี้เป็นตัวดึงข้างในแต่ผมไม่ใช้นะฮะ นี่เกี่ยวติดเป็นชุดของมันอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนก็เอาออกแต่ผมจะใส่ไว้อย่างนี้ เวลาตอนเก็บจะได้ง่ายๆ แก้บันไดครับ แล้วก็เลื่อนบันไดไปข้างหน้า เลื่อนบันไดไปข้างหน้าเพื่อที่จะเอาเต็นท์ลง ดึงบันไดมาเลยนะครับ
ใต้ต้นไม้ดู
นี่ ดันออกแล้วก็ดึง ดึงลงมาได้เลย ปรับระดับความสูง ตามต้องการ ตามพื้นที่ที่เราไปกัน พอดีอ่ะ นี่ดึงลงเก็บให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเราเข้ามาดูข้างในกัน ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรข้างในให้ป่ะ ตามขึ้นมาเลยครับ เอาข้างในเต็นท์นะครับจะมีตัวใส่รองเท้าให้เราสำหรับสองคู่ เพื่อให้รองเท้าไม่เปื้อนเวลาขึ้น ในจะมีเบาะ เอาแค่หมอนกับผ้าห่มมานอนได้เลย สบาย ตัวนี้เป็นตัวกลาง กลางประตู สี่ด้าน ทุกอย่างจะอยู่ในเซตของมันหมดเลยนะครับ ทีนี้เราต้องเลือกนี่ นี่ผมแยกไว้แล้ว เสาสองตัวสองแบบแบบสั้นกับแบบยาว จะไม่เหมือนกัน แบบสั้นจะใส่ประตูข้างนะครับ แบบยาวจะใส่ประตูหน้ากับหลัง เราจะใส่จากในเต็นท์ก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่จากข้างนอกก็ได้ แต่นี่ผมใส่จากข้างใน ลองดู โอ้อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มีให้พร้อม พร้อมตอนติดตั้ง นี่เป็นไฟ แอล อี ดี ใช้กับ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ตัวนี้ จะมีให้ทุกตัว ข้างๆจะมีรูของมันทุกตัวนะครับ ให้เราเอาทางนี้ เสียบรูเข้าไป นี่ครับ เราเปิดดูรูก่อนก็ได้ครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีรูของมัน ทุกมุมทุกด้านจะมีรูของมัน แต่เราจะแทง หลังนี้ แทงเข้ามาให้สุดนะครับ ให้จนถึงข้อยึด ข้องอ เดี๋ยวมันงอรับของมันอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เรา ให้เราดึง ดึงตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ให้เกี่ยว กับตัวที่เขาใส่ให้เกี่ยวปุ๊บ นี่เสร็จข้างนึงแล้ว ต่อเหมือนกันนะครับ แปดมุมสี่ด้าน เชียว ความเย็นเริ่มเข้ามาหาเราแล้วนะครับ ทำเหมือนกันครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง หรือว่ามืด ทำเหมือนเดิมครับ งอแล้วดึง นี่ ทีนี้ หน้าหลัง ใช้ตัวยาวนะครับ พับเก็บให้เรียบร้อยก็ได้นะครับ รีวิวไปด้วยทำไปด้วยนะครับ นี่ครับหาอยู่ตรงนี้ ทุกทางจะมีจุดแล้วก็จะผ้าจะมีรูให้นะครับ เสียบ จะเข้ามาให้สุดเหมือนเดิม กลางกับ ตัวนี้นะครับ ได้ ดึงครับ เดี๋ยวจะดึง ตัวหนึ่งเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับ เราจะกางตัวข้างบนนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราแต่ตัวนี้ผมจะกางตัวนี้ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะกางตัวสีดำให้ดู งอขึ้นมาได้เลยนะครับเหล็กไม่ต้องกลัวหัก นั้นเรียบร้อยครับผม